ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
พรรคประชาชนนะครับหุบปากบ้างก็ดีนะครับผมอ่ะ อยู่ฝ่ายเดียวกับพรรคประชาชนนะครับพรรคก้าวไกลนะครับ อย่ามนุษยธรรมจ๋ามากเลยนะครับที่ไปบอกว่าโรงพยาบาลต้องควรมีมนุษยธรรมรักษาพวกเขมรนะครับ อย่างน้อยช่วงนี้นะครับหุบปากหน่อยนะครับนะทำตามความรู้สึกของประชาชนก็ได้นะครับถ้าจะไม่ร่วมมือกับฝ่ายรัฐบาลก็ควรทำตามความรู้สึกของประชาชนช่วงนี้บ้างนะครับ อย่าเป็นผู้ดีจ๋าเลยนะครับนะ หุบปากบ้างนะครับ
ด้อมส้มตาสว่างบอกไม่เอาแล้วไอ้พรรคประชาชนไม่เอาแล้วนะ เออ มาเรียกร้องให้ไปรักษาไอ้ เขมรไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วมึงจะสิทธิมนุษยชนเกินไป นะ เออนี่ด้อมส้มก็ยังด่าอะไรตอนเนี้ย <laughs> เรียกร้องเป็นห่วงเหลือเกินเป็นห่วงสิทธิ มนุษยชน นะไม่รู้จะห่วงอะไรกันนะขนาด เออ นะครับที่เขามายิงประเทศไทยยิงคนไทยมึงไม่เห็นจะห่วงมั้งอะ ใช่ไหม เอออันนี้โอ้โหพอไม่ให้รักษาเขมรปั๊บโอ้เคลื่อนไหวทันที นะ ไม่ได้นะเรายอมไม่ทัวร์ลงนะดีกว่าให้ไทยเพลี่ยงพล้ำเออผิดสัญญาเจนีวานะ โรงพยาบาลเขมรมันก็มีไม่ใช่ไม่มี มีเยอะแยะ นะโรงพยาบาลเขมรนะมีเยอะแยะเลยแอดมินไปค้นข้อมูลแล้ว แล้วโรงพยาบาลดีๆทั้งนั้นเลยนะตึกใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นเลย หรือเหมือนจะเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพอะไรทั้งอย่างไปเปิดสาขาที่ เขมรเนี่ยก็มีนะ เออ โรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลเอกชนอะนะครับ ทำไมไม่ให้เขาไปรักษาล่ะทำไมต้องมารักษาอยู่ประเทศไทย นะ เอองงเหมือนกันเนี่ย เขมรมันก็มีโรงพยาบาล นะโอ้มีเป็นสิบสิบโรงพยาบาลเลยนะลองลองไป search ดูท่านผู้ชม เขมรมีเป็นสิบโรงพยาบาล มึงไม่คิดจะคิดจะรับรักษาทหารเขมรมึงเลยเหรอไม่คิดจะรักษาเลยรักษาฟรีเลยเหรอ ฮะ งงมาก เออทำอย่างกับประเทศตัวเองไม่มีโรงพยาบาลกันเนี่ย แล้วจะมาเรียกร้องให้คนไทยรักษา โอ้ นะ ภาษีคนไทยทั้งนั้นนะครับที่รักษากันอยู่ทุกวันเนี่ย เออ นะมีทหารมารักษาตลอดเวลา มีทหารเขมรเนี่ยบาดเจ็บมารักษา กูก็งงเอ้ยโรงพยาบาลมึงไม่มีหรือไงวะ นะหรือไม่งั้นก็ให้ไอ้พวกสสพรรคส้มมันไปรักษาเองก็ได้มันห่วงมากมันห่วงเขมรขนาดนี้ นะนอกจากจะห่วงเขมรแล้วยังห่วงพม่าเนี่ย นะครับเออไอ้พรรคนี้มันนะมึงห่วงชาว เขาเรียกว่าอะไรห่วงห่วงต่างด้าวมากกว่าห่วงคนไทยหรือยังไง พยาบาลก็ต้องมาเสียเวลารักษาเขมรอีก นะ เออ โอ้โหรักษาคนไทยก็พอแหงอยู่แล้วทุกวันนี้ <coughs> นะครับ รักษาคนไทยก็เหนื่อยจะแย่แล้วยังต้องรักษาเขมรอีกพูดก็ไม่รู้เรื่องอีกเมียงก็มาอ๋อเจ็บตรงเจ็บตรงนี้โอ้เจ็บตรงไหนก็ต้องใช้ล่ามอีก นะครับโอ้ย เหมือนจริงๆไอ้พรรค ส้มเนี่ยนะพรรคส้มมีไว้ทำไมวะ ฮะ ห่วงแต่ต่างชาติมึงหุบปากสักนิดนึงก็ได้นะหุบปากบ้างก็ได้นะไม่ต้องแจ๋นทุกเรื่องก็ได้นะ เออแจ๋นทุกเรื่องจริงๆ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ